วัสดีค่ะทำกับข้าวเจ้าค่ะ อันนี้ครัวก็คือครัวนะเจ้าค่ะ <laughs> ครัวก็คือครัวเป็นบ้านเราธรรมดาแล้วบ่ได้ครัวสวยคือจังอพาร์ตเมนต์เก่า โอ้ยหาเงินเฮ็ดครัวก็เด้อ ตอนนี้มันครบ2 ปีเขาก่อนเขาจัง สิเฮ็ดคือจังใดนี่แหละ บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้อง ยุ่งเด็กก็อยู่ได้อย่านางใส่ไปก่อน นี่อีนั่งข้างคออีมาลองมาแรงบับอีหยัง ขอแต่มิก แนวเสียบๆกิน แนวของมักเพีย ขนมเส้นตำบักกอเพียละ วิ โอ้ ย่านาง อีตูกับบ่มีเด้อค่ะ อีตูห้องหาไห้หาอยู่กับบ่มี ห้องหาเอเลเน่แต่ไปแซ่อยู่กับบ่มีอีตู ไปง่ายๆแบบนี้แหละค่ะแม่หนูนะ บ่ได้มาลองกองต้อยทางใดกับเขาดอก บ่ได้ใส่อีหยังเยอะแยะนะคะก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดตามแม่หนูนาก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ครบเครื่องมันหาครบเครื่องยาก นี่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยกระชายใบมะ แกงเห็ดเนาะมีสามีก็แซ่บแล้ว ขาดบ่ขาดแตะประเดก จริงๆเลย
Salta avanti på samma.
ฮะ
Salta avanti samma. Den här med
อ๋อ เช่นเพื่อตะวันนาว เช่นนูเดิลตัวมาเลย 10 or 20 ขนมจีนยายนี่เขาก็รู้แล้ว ลืมออกเขียนภาษาไทยไม่เป็น อยู่คันลีไทย
Nej, right. หมดแล้ว Sell watermelon.
หมดแล้ว หมดแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเลยแหละเขาไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยหรอก แต่เขารู้กัน เขารู้กันกับลูกชายอยู่เมืองไทย หมดแล้ว มันจะอ่านออกลูกเลย หาโจรสลัดกันได้บ้าง โอ้ แกงอันนี้ของหนูจะเสร็จแล้วต้ม เอะอะอันใด ก็มาสีแต่คอย แต่เท่าฮอดแรงนะเมิดแห้งมอยลอย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนพอหน่อยพอแต่เห็นหน้าคอย เจ้ากะซี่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 จังมันสิได้สิดี จังมันสิดูกะดอ เด็กผัวมักสี ฟาด แซ่บหมดเมียงมัน โอ้ลืมใส่ปู ไม่ใส่แล้ว ตำบ่แพงโอ้ยตำบ่แพงตำบ่ใส่บักพริกหลายมื้อนี้ อันนี้หนูใส่พริก3หน่วย เนี่ยค่ะกว่าจะได้กินข้าวได้ที่เที่ยประมาณนี้ ก็ขยะ เก็บทีเดียว อันนี้พ่อกับลูกจะกินอันนี้ เปล่าล่างมันเดี๋ยวมันสิหาย ถ้วยการได้หมดก่อนมันสิหาย อุ้ยสตอ ชะอมใส่หน่อยอยากกินชะอม น้องนาผักเกษตรแก้ให้แม่ในตู้เย็นน่ะเม็ดกระถินในตู้เย็นให้แม่หน่อยเร็ว ที่แกะอยู่แล้วนะคะลูก ที่มันแกะอยู่แล้วอะ เห็นปะ เห็นไหมคะเม็ดกระถินที่แกะอยู่แล้วนะคะ ไปล้างทีเดียว มีเมนสกาล็อกกันหมดเส้น เห็นปะอันที่แกะอยู่แล้วเม็ดกระถินนะบ่รู้จักว่าเม็ดกระถินบอก
รู้ อันนี้
แม่นอันที่แกะอยู่แล้วอะที่มันแกะอยู่แล้วมีบ่
ไม่เห็น
น้องหนูนะหนูนะจะตาคือพอเธอเดี๋ยวนี้ให้ใส่เอาอีหยังแอดเดียดอยู่ข้างหน้าเกลียวบ่เห็นคือ หาดีๆอยู่ที่แกะกินแล้วน่ะมันเหลืออยู่ในถุงน่ะ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม ยังไม่ใช่อันนี้
ไหน
ไม่ใช่อันนี้
เม็ดกระถินที่แกะอยู่แล้วเมนูนะ เม็ดกระถินที่แกะอยู่แล้วหนู รู้จักเม็ดกระถินอยู่เป็นบ่ลูก
หนูไม่เห็นนะแม่แล้วหนูไม่รู้อะไรเม็ดกระถิน
นี่ไงเม็ดกระถินที่มันแกะอยู่แล้วเม เขาเรียกว่าแกะอยู่แล้ว
เอาตอนนั้นหนูนะชัวแม่เม็ดกระถินอันนี้
เม็ดกระถินอันนั้นยังไม่ได้แกะแต่แม่หมายถึงว่าแกะอยู่แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าหนูไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่หลัง
มันอยู่ข้างหลังโอเค
ยากที่กันเนี่ย
อย่างอีหยังเธอกับพ่อเธอคือกันเป๊ะเลย
ไม่ใช่
สายตาเธอ
Kassa nu.
เอาพกเอาสากนู่นนาคะสากอยู่ตรงไหนลูกแม่ก็บอกแล้วสากอยู่ตรงไหน บ้านๆนะคะไม่ได้มีอะไรสวยมากมาย
เหรอ
Morgon du tar.
ใกล้เสร็จแล้ว
14.30 imorgon.
ส้มตำ ปฏิเสธ
Eller slutar det kvart över ett eller två eller?
เด็กแกโห้ย
Va?
Börja thai. Jag slutar igår.
Mamma, Nunaหยุด Nuna หยุด home ไม่ใช่นูนาหยุดตอนไหน
Ska du ha någonting eller?
หนูนาหยุดเหรอคะ
ไม่ใช่ตอนไหนนูนาจะหยุด
แม่ไม่รู้ทั้งถามคุณครู ไม่พอก็กิน
ตอนหนูนาหยุดตอนไหนอ่ะครูตอนหนูไป hemspråk
แล้วก็ one more day then you
เออแต่ว่าหนูนา
tomorrow ไง hemspråk
ใช่แต่ว่าหนูนา กลับบ้านตอนไหน hemspråk ตอนนั้นหนูนามี
Ja, nej, hon fattar inte Bella.
hemspråk แล้วนาจะกลับบ้านตอนไหน
ตอน หัน
2:10,
หา
2:15.
2:15 like that.
Om jag är hemma imorgon, ska jag hämta dig då eller?
Va?
Ska jag hämta dig imorgon om jag är hemma?
Ja, jättegärna jag vill det.
8 minutes.
Best medicine.
เสร็จแล้วเจ้าค่ะ ขนมจีน
Kan du öppna?
หืม
Min
Kom Bella.
แม่เอาช้อนมาอีกแล้วโอ้ยจะมันเงินเจ้าของ ปอบจกคนเอ้ย บ่อยากกิน เผ็ดพี่น้อง ข่อยเก็บลิ้นกังเทิงข่อย
Aj! Är det dags samma?
ให้เฮ็ดกับข้าวให้ก็งึกงึกงักงักงกงเงินเงินเงื้องักงกเงินนี่หมายถึงว่า อันบ่ได้ด่าผัวเด้ภาษาข่อยข่อยสิเว้าจังซี่ บ่ได้ด่าผัวงงกงึกเงืเงินเด้ข่อยหมายถึงผู้เฮ็ดบ่เป็นก็งึกงักงักงกงกเงินเงินนั่นน่ะบ่ทัดใจเฮาเออแต่ว่าเราก็ไปได้อยู่ เฮ็ดแนวกินโน่นนี่นั่นให้โอ้ยพี่น้องเอ้ยซำนี้มันก็โอ้ยแกงเห็ดมันสิอีหยังเยอะแยะเนาะค่ะ เออ อยากกินแกงเห็ดอยู่นั่นแหมโอ้ยอยู่ทุ่งนาเฮาเนาะ คิดว่าอีพ่ออีคิดว่าอีแม่ อีพ่อเด้พาลูกไปแกงเห็ดไปเก็บเห็ดโคกเห็ดป่า เออดังไฟอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาแกงเห็ดมีอีหยังก็ใส่ใส่ใส่โอ้ยจะแม่นมันแซ่บหลายเด้เนาะ ค่ะผักอีตูบ่มีดอกจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ได้กินส่ำนี้ข่อยก็ สุดยอดแล้ว อายของคนอีสานอายของคนเมืองนอกมันหากินแบบนี้เออมันหากินยาก ซิมมึงก็เด้อว่าที่นี่เป็นจังใดเนี่ย สมัครกาเด้ เผ็ดเผ็ด โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย กูอยากตายคืน จะมันกูแสบ บ่ได้เว้ากูคือบอกเจ้าเด้อ ของแสบอะไร มันมาแตกพวกเข้าปากเนี่ย ซิมก่อนสิไปตั้งวง มันมาเป็นซุงบ่เอิญกะสิมา คำยังไง โอ้ยหอมอย่านางสุดปัตตภี ไปกินกันค่ะ